The Secret ความลับที่จะทำให้คุณสมปรารถนา EP 4 จักรวาลชอบความเร็ว ฉับไว อย่ารีรอ อย่าคิดหลายตลบ เมื่อมีแรงกระตุ้นฉับพลัน จงลงมือทำทันที และนี่ก็คือภารกิจของคุณ และสิ่งที่คุณต้องทำก็มีเพียงแค่นี้ จงไว้วางใจสัญชาตญาณของตนเอง เพราะว่าจักรวาลจะก่อแรงบันดาลใจให้กับคุณ จักรวาลสื่อสารกับคุณด้วยคลื่นความถี่แห่งการรับ เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกอยากจะทำอะไร ไม่ว่าจะโดยสัญชาตญาณหรืออะไรก็ตาม จงรีบลงมือทำ และจะพบว่าพลังดึงดูดของจักรวาลจะนำพาคุณไปสู่การได้รับในสิ่งที่คุณขอ คุณจะดึงดูดทุกอย่างที่คุณเรียกหา ถ้าคุณอยากได้เงิน คุณก็จะดึงดูดเงิน ถ้าคุณต้องการผู้คน คุณก็จะดึงดูดผู้คน หากคุณต้องการหนังสือเล่มไหน คุณก็จะดึงดูดหนังสือเล่มนั้น ขอเพียงแค่คุณเพ่งความสนใจไปยังสิ่งที่คุณดึงดูด เพราะว่าเมื่อคุณนึกภาพของสิ่งที่คุณต้องการอยู่เรื่อยๆ คุณก็จะถูกดึงดูดเข้าไปหาสิ่งนั้น เร็วขึ้น เร็วขึ้น และแน่นอนว่าสิ่งนั้นก็จะถูกดึงดูดเข้าหาคุณเช่นเดียวกัน คุณคือแม่เหล็กที่ดึงดูดทุกอย่างเข้าหาตัว เมื่อคุณรู้แน่ชัดว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ คุณก็จะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา เวลาเป็นเพียงแค่โลกมายาของกฏแรงดึงดูด ถ้าคุณเข้าใจได้ว่าการเวลาไม่มีจริงสำหรับแรงดึงดูด และยอมรับแนวคิดนี้ คุณก็จะมองเห็นว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณต้องการในอนาคตมันมีอยู่แล้ว หากเพียงแต่ว่าคุณขอ เชื่อ และรอรับมัน ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นในวาระเดียวกัน ตัวตนในภาคคู่ขนานของคุณกับสิ่งที่คุณต้องการ ก็จะมีตัวตนและมันมีอยู่เรียบร้อยแล้ว จักรวาลไม่จำเป็นต้องใช้เวลาในการนำมาซึ่งสิ่งที่คุณปรารถนา คุณเพียงแค่นำพาตัวคุณเองเข้าสู่คลื่นความถี่ของสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ อะไรล่ะเป็นสิ่งที่คุณต้องการ พลังงานสูงเพียงใด คุณแค่ปรับคลื่นความถี่นั้นให้เข้ากัน สิ่งที่คุณต้องการก็จะปรากฏขึ้น จักรวาลไม่มีกาลเวลา ไม่มีขนาดเล็ก ไม่มีขนาดใหญ่ ไม่มีความหมายอะไรทั้งนั้น เพียงแต่ว่าคุณต้องการสิ่งใดแค่นั้นเอง จักรวาลทำทุกอย่างโดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเกิดจากสิ่งที่เราคิดอยู่ในใจ แต่จักรวาลไม่มีกฎระเบียบแบบนี้ ถ้าคุณส่งความรู้สึกว่าคุณมีสิ่งนั้นแล้วออกไป จักรวาลจะสนองตอบทันทีไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ไม่เคยมีคำว่าเวลาและขนาดสำหรับจักรวาล จักรวาลสามารถบันดาลเงินหลายบาท หรือมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับว่าคุณคิดมากน้อยเพียงใดต่างหาก คุณอาจจะลองฝึกคิดและสร้างภาพในใจ และเพ่งความสนใจจากสิ่งเล็กๆก่อน ค่อยไปดึงดูดสิ่งใหญ่ เช่น ที่จอดรถ หรือว่ากาแฟสักแก้วหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น คุณไปห้างสรรพสินค้า แล้วก็ลองนึกดูว่าคุณมีที่จอดรถเรียบร้อยแล้ว เป็นต้น จงพลิกทุกสถานการณ์ในชีวิตให้เป็นบวก ในแต่ละวันจงหมั่นฝึกกำหนดทุกเหตุการณ์ในชีวิตไว้ล่วงหน้า ให้ติดเป็นนิสัยด้วยการเริ่มคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง คุณคาดการณ์ว่าทุกอย่างในชีวิตจะเป็นไปในทิศทางใด จงฝึก และนี่คือการจงใจสร้างชีวิตของคุณเอง กฎแห่งแรงดึงดูด เช่นเดียวกับยักษ์จินนี่ในตะเกียงของอลาดิน กฎแห่งการดึงดูดจะอำนวยให้เราได้ทุกอย่างที่เราปรารถนา กระบวนการสร้างจะช่วยคุณสร้างสิ่งที่คุณต้องการใน3ขั้นตอนก็คือ ขอ เชื่อ และรอรับ การขอสิ่งที่คุณต้องการจากจักรวาล คือโอกาสที่คุณจะให้ความกระจ่างกับตัวเองว่า คุณชัดเจนไหมว่าคุณต้องการอะไร เมื่อคุณชัดเจนก็เท่ากับว่าคุณขอแล้ว การเชื่อทำได้โดยการกระทำ คำพูด และความคิด ทำเสมือนว่าคุณได้รับสิ่งนั้นมาแล้ว การรับคือการรู้สึกอย่างที่คุณจะรู้สึก เมื่อความปรารถนาของคุณกลายเป็นจริง คือรู้สึกไปก่อนว่าได้รับแล้ว ความรู้สึกดีๆแบบนี้จะช่วยให้คุณเข้าไปอยู่ในคลื่นความถี่กับสิ่งที่คุณต้องการ จักรวาลไม่ต้องการการใช้เวลานำมาซึ่งสิ่งที่คุณปรารถนา ผลลัพธ์ความเป็นจริงของคุณในตอนนี้ คือผลลัพธ์ที่เกิดจากความคิดที่คุณคิดมาตลอด ทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนความคิดและความรู้สึกของคุณเอง คนเราเปลี่ยนตัวเองได้ และลิขิตชีวิตตัวเองได้ เมื่อคุณต้องการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ คุณจำเป็นมากที่จะต้องเปลี่ยนความคิดของตัวเองก่อน ทุกครั้งที่คุณเปิดตู้จดหมาย ถ้าคุณคาดหวังว่าจะเจอใบเรียกเก็บเงิน เชื่อไหมว่าคุณจะได้เจอจริงๆ ทุกวันคุณจะเดินออกไปเปิดตู้จดหมายด้วยความหวาดกลัว ว่าจะเจอใบเรียกเก็บเงินไหม คุณไม่เคยคาดหวังอะไรดีๆเลย เมื่อคุณคิดถึงหนี้ คุณก็คาดหวังว่าจะเจอหนี้ แล้วหนี้ก็โผล่มา เพื่อให้คุณสบายใจว่าคุณเนี่ยไม่ได้คิดไปเองไม่ได้คิดฟุ้งซ่าน แต่ละวันที่คุณตอกย้ำยืนยันความคิดของคุณ คุณจะได้ยินแต่คำว่า ใบทวงหนี้ เป็นหนี้ เป็นต้น ทำไมเนี่ยเหรอ ก็คุณคาดหวังว่าจะเห็นมันอยู่ในนั้นไง มันก็ต้องอยู่ในนั้นจริงๆ เนื่องจากกฎแห่งการดึงดูดจะตอบสนองความคิดของคุณเสมอ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องช่วยตัวเองด้วยการคาดหวังว่าจะเจอเช็คเงินสดในตู้จดหมายซะบ้าง ความคาดหวังเป็นพลังดึงดูดที่มีอานุภาพ เพราะว่ามันจะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาหาคุณ ตามที่บ๊อบ พรอกเตอร์กล่าวว่า ความปรารถนาจะเชื่อมโยงตัวคุณกับสิ่งที่คุณต้องการ และความคาดหวังจะดึงสิ่งนั้นมาสู่ชีวิตคุณ จงคาดหวังเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ อย่าไปมัวคาดหวังในสิ่งที่คุณไม่ชอบไม่ต้องการ คนส่วนใหญ่ชอบมองสภาพที่เป็นอยู่ของตัวเองแล้วบอกว่า นี่แหละคือตัวฉัน นั่นมันไม่ใช่ตัวคุณในขณะนั้นหรอก นั่นคือสิ่งที่คุณเคยเป็นต่างหาก ยกตัวอย่างเช่น คุณมียอดเงินฝากในบัญชีธนาคารไม่เพียงพอ ความสัมพันธ์กับแฟนไม่ได้ดั่งใจ หรือสุขภาพร่างกายทรุดโทรม นั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณเป็นอยู่ แต่นั่นมันคือสิ่งตกค้างจากความคิดของคุณ การกระทำของคุณที่ผ่านไปแล้ว เราต่างมีชีวิตว่ายวนอยู่ในสิ่งที่ตกค้าง จากความคิด การกระทำที่ล่วงเลยไปในอดีต เมื่อคุณมองสภาพปัจจุบันตนแล้ว ใช้สภาพนั้นกำหนดคำนิยามใหม่ ขอบคุณตัวเอง ชี้ชะตาตัวเองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างที่เราเป็นคือผลลัพธ์ของสิ่งที่เราคิด และต่อไปนี้เป็นวิธีการที่จะทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณจะต้องทำรายการสิ่งต่างๆที่คุณอาจจะรู้สึกขอบคุณมัน ทำแบบนี้จะปรับกระแสพลังงานและเริ่มปรับเปลี่ยนความคิดของคุณได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณคิดถึงแต่สิ่งที่คุณไม่ต้องการ สิ่งที่คุณไม่พอใจ เกลียด ไม่ชอบ หรือสิ่งที่เป็นปัญหาของคุณ และทันทีที่คุณฝึกแบบฝึกหัดนี้ คุณจะเดินไปในทิศทางใหม่ คุณจะเริ่มฝึกขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรู้สึกดี และมีมันด้วย การสำนึกรู้คุณ คือหนทางที่จะนำสิ่งต่างๆมาสู่ชีวิตคุณมากขึ้น มากขึ้น ผู้ชายทุกคนรู้ดีว่า เมื่อภรรยาของตนเอง แสดงความซาบซึ้งที่พวกเขาทำอะไรเล็กน้อย เขาก็อยากจะทำอะไรเพิ่มให้อีก นั่นล่ะ เป็นเรื่องของการสำนึกรู้คุณ ซึ่งมันจะดึงสิ่งต่างๆเข้ามา และดึงดูดการเกื้อหนุนด้วย เราคิดอะไร เรารู้ค่าสิ่งไหน เราก็จะได้สิ่งนั้น การสำนึกรู้คุณ เป็นการฝึกจิตใจให้มีอานุภาพมาก ทุกเช้า คุณจะลืมตาขึ้นมาแล้วกล่าวคำว่า ขอบคุณ ทุกเช้าเมื่อลุกจากเตียง ให้พูดเลยว่า ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่คุณมี คุณมีอะไรล่ะ เช่น ที่นอน แปรงสีฟัน อุปกรณ์การทำงาน เป็นต้น ให้เปล่งคำว่าขอบคุณออกไป สุดท้าย คุณก็จะได้สัมผัสกับความรู้สึกดีๆตั้งแต่เช้าเลย การสร้างวันใหม่ที่สมบูรณ์และทรงพลัง จะเกิดจากการที่คุณตื่นมาแล้วเอ่ยคำว่าขอบคุณ เมื่อคุณขอบคุณ แสดงว่าคุณได้ตั้งคลื่นความถี่สำหรับวันนั้นตั้งแต่เช้าแล้ว และได้ประกาศเจตจำนงว่า ฉันต้องการให้วันนั้นเป็นแบบใด แทนที่จะลุกจากเตียงไปอยู่ในความกังวล และนี่คือวิธีเริ่มวันใหม่ที่ทรงพลังที่สุด เพราะฉะนั้นคุณคือผู้สร้างชีวิตของคุณเอง ดังนั้นจงเริ่มการสร้างวันใหม่ของคุณขึ้นมาอย่างจงใจสร้างด้วยคำว่าฉันขอบคุณ และคุณก็ขอบคุณทุกสิ่งที่คุณมีนะครับ ทันทีที่คุณเห็นว่าสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วมันมีค่า คุณก็จะเริ่มดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเองมากขึ้น สิ่งดีๆอีกมากมายที่คุณจะต้องรู้สึกขอบคุณ คุณอาจจะมองไปรอบๆตัวเองแล้วบอกว่า นี่ฉันโชคดีแค่ไหนที่ฉันมีรถขับ ฉันโชคดีแค่ไหนที่ฉันมีบ้านให้อยู่ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณคู่ควรและคุณมีอยู่แล้ว มันคือความมั่งคั่ง มีส่วนหนึ่งของผู้คนมากมายที่จัดระเบียบชีวิตได้ถูกต้อง แทบจะครบทุกด้านเลยก็ว่าได้ แต่พวกเขาทำไมยังยากลำบาก เพราะว่าพวกเขาขาดการสำนึกรู้คุณ ไม่มีทางที่ชีวิตคุณจะได้อะไรมากขึ้น หากคุณยังไม่สำนึกรู้คุณ กับสิ่งที่คุณมีอยู่ อะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยหรือยิ่งใหญ่เพียงใด ก็เพราะว่าความคิดความรู้สึกที่คุณส่งกระจายออกไป มันเป็นสิ่งที่สำนึกหรือไม่สำนึกรู้คุณ ถ้าคุณสำนึกรู้คุณ มันคือพลังงานบวก จงเริ่มสำนึกรู้คุณต่อสิ่งที่คุณมีอยู่ตั้งแต่ตอนนี้ เมื่อคุณเริ่มคิดถึงสิ่งต่างๆในชีวิต ที่คุณอยากจะรู้สึกขอบคุณมัน คุณจะแปลกใจไปเลยครับ ว่าตัวเองจะคิดถึงสิ่งที่ควรขอบคุณอีกมากมาย ซึ่งมันก็จะดึงดูดกลับเข้ามาเช่นเดียวกัน คุณจะต้องเริ่มสำนึกรู้คุณกับอะไรสักอย่าง เพื่อให้กฎแห่งการดึงดูด เขาได้รับคลื่นความคิดความสำนึกรู้คุณ เขาได้รับคลื่นความถี่พลังงานบวก แล้วกฎแห่งแรงดึงดูดจะทำหน้าที่ดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในคลื่นความถี่ที่ส่งออกไปเหมือนกัน เมื่อคุณเข้าไปปักหลักอยู่ในคลื่นความถี่แห่งการขอบคุณ สิ่งดีๆทั้งปวงก็จะเป็นของคุณ การฝึกสำนึกรู้คุณเป็นประจำทุกวัน มันจะเป็นหนึ่งในกิจวัตรประจำวันที่คุณจะต้องทำหากคุณอยากมั่งคั่งร่ำรวย และขั้นตอนต่อมาคือ จดสิ่งที่คุณต้องการขอจักรวาล ด้วยการเขียนมันลงบนกระดาษ แล้วเริ่มต้นด้วยประโยคที่ว่า ฉันมีความสุขและขอบคุณที่ ยกตัวอย่างเช่น ฉันมีความสุขและขอบคุณที่มีรถขับ ฉันมีความสุขและขอบคุณที่มีบ้านดีๆอยู่ ฉันมีความสุขและขอบคุณที่มีงานการให้ทำเป็นต้น ทุกเช้าก่อนลุกจากที่นอน จงสำนึกรู้คุณล่วงหน้าสำหรับวันดีๆที่รออยู่ อาจจะทำ 5-10 อย่างก็ได้นะครับ จงฝึกจนติดเป็นนิสัยราวกับว่าวันนั้นได้ผ่านไปแล้ว ขั้นต่อมาคือการฝึกสร้างมโนภาพหรือสร้างจินตนาการ การสร้างมโนภาพหรือจินตนาการมีอานุภาพมากก็เพราะว่าในระหว่างที่คุณนึกวาดภาพในใจ คุณจะเห็นตัวเองอยู่กับสิ่งที่คุณต้องการ คุณกำลังสร้างภาพในใจว่าคุณอยู่ที่ใด กินข้าวกับอะไร ไปเที่ยวที่ไหน มันทรงพลังมากๆ แล้วสิ่งนี้เหมือนกัน ที่จะช่วยสร้างความรู้สึกในการกระจายคลื่นความถี่นั้นไปในห้วงจักรวาล กฎแห่งการดึงดูดก็จะคว้าสัญญาณเอาไว้ และส่งภาพนั้นกลับมายังคุณ ผ่านเหตุการณ์ ผ่านผู้คนต่างๆ เมื่อคุณนึกภาพเห็นสิ่งใด คุณก็กำลังสร้างสิ่งนั้นเป็นตัวตนได้ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับจิตของมนุษย์ จิตใจของเราไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงหรือหลอก อะไรเป็นเพียงการซ้อมในใจ หรืออะไรเป็นเพียงการซ้อมในเรื่องของความเป็นจริง หากจิตใจของคุณไปอยู่ที่ไหน ร่างกายของคุณก็จะตามไปที่นั่นด้วย เมื่อคุณสร้างมโนภาพ และเมื่อหัวคุณมีภาพที่คุณสร้างขึ้นปรากฏชัดเจนแล้ว จงทุ่มเทความคิดไปที่ผลลัพธ์ขั้นสุดท้ายเพียงอย่างเดียวเสมอ เช่น ลองมองหลังมือของคุณสิ มองเดี๋ยวนี้เลย คุณจะเห็นสีผิว ฝ้า จุดด่างดำ เส้นเลือด เล็บมือ หรือแหวนที่คุณสวมอยู่ จงมองรายละเอียดทั้งหมด แล้วก่อนที่คุณจะหลับตาลง จงลองฝึกนึกสร้างภาพมือของคุณว่า ตอนนี้กำลังเกาะกุมพวงมาลัยรถคันใหม่ที่คุณต้องการ นี่เป็นประสบการณ์สามมิติที่ช่างดูเป็นจริงเหลือเกินในนาทีนี้ แม้คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกอยากได้รถคันใหม่ แต่เพราะว่าคุณรู้สึกเสมือนว่าคุณมีรถคันใหม่แล้ว บทสรุปอันหลักแหลมเกี่ยวกับจุดที่คุณต้องการไปถึงในตอนที่คุณสร้างมโนภาพ เมื่อคุณรู้สึกเหมือนสะดุ้ง ขณะที่คุณลืมตามองโลกทางกายภาพจริง มโนภาพของคุณได้กลายเป็นจริงแล้ว สภาวะนั้นระนาบพลังงานแบบนั้น คือสิ่งที่เป็นจริง คือสนามจิตที่ทุกสิ่งทุกอย่างถูกสร้างขึ้น ด้วยวัตถุกายภาพเป็นเพียงผลลัพธ์ที่เกิดจากสนามแห่งการสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นจริง นี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ต้องการสิ่งนั้นแล้ว เพราะคุณได้ปรับคลื่นเข้าหาสนามจริงแห่งการสร้าง และรู้สึกสัมผัสถึงสนามได้ทางมโนภาพของคุณ ในสนามแห่งนี้คุณมีครบทุกอย่างแล้ว เมื่อใดที่คุณรู้สึกได้อย่างนี้ คุณก็จะรู้ด้วยตัวเอง จริงๆแล้วความรู้สึกต่างหากที่ก่อให้เกิดแรงดึงดูดไม่ใช่แค่ภาพหรือความคิดเท่านั้น หลายคนเคยคิดว่าถ้าฉันแค่คิดอะไรดีๆหรือสร้างมโนภาพว่าฉันกำลังมีสิ่งที่ฉันต้องการ แต่ถ้าคุณทำเช่นนั้น แล้วคุณยังไม่มีความรู้สึกเข้าไปด้วยไม่รู้สึกถึงความรักความสดชื่นหรืออะไรเลยถ้าอย่างนั้นคุณก็ไม่อาจสร้างพลังดึงดูดได้สรุปแล้วนะครับคุณต้องมีทั้งความคิดจินตภาพแล้วก็ความรู้สึกครับ คุณจำเป็นมากที่จะต้องมีความรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในสภาวะที่เข้าไปนั่งในรถคันนั้นจริงๆอยู่ในบ้านหลังนั้นจริงๆเป็นต้น และนั่นเป็นความรู้สึกที่เฉพาะเจาะจงมาก คุณกำลังอยู่ตรงนั้นคุณสวมการเป็นว่าคุณอยู่ตรงนั้นและสุดท้ายกฎแห่งแรงดึงดูดจะทำให้คุณได้รับในสิ่งที่คุณต้องการ สุดท้ายแล้วอย่าลืมนะครับทุกอย่างจะต้องบวกกับการลงมือทำด้วย เราไม่มีหน้าที่ต้องรู้ว่าอะไรต่างๆจะเกิดขึ้นได้อย่างไร วิธีการจะปรากฏให้เราเห็นเองจากสิ่งที่เราเชื่อและยึดมั่นในสิ่งนั้นจริงๆ วิธีการเป็นเรื่องของจักรวาล จักรวาลรู้ดีว่าวิธีไหนคือทางลัดที่ดีที่สุดสำหรับคุณ คุณจงฝึกทำให้ตัวเองสอดคล้องทั้งความคิดความเชื่ออารมณ์ความรู้สึกและก็การลงมือทำ ถ้าคุณยกวิธีการให้เป็นหน้าที่ของจักรวาล คุณจะอึ้งและทึ่งกับสิ่งที่ถูกส่งมาให้กับคุณ มันจะกลายเป็นเวทมนต์และปาฏิหาริย์และมันก็จะเกิดขึ้นตรงนี้ล่ะตรงที่ที่คุณมีศรัทธา และนี่ก็เป็นหนังสือ The Secret EP 4 นะครับรอติดตามกันต่อไปใน EP 5 นะครับสามารถฟังย้อนหลังได้ที่ playlist รวมหนังสือของ รอนด้า เบิรน์ ครับ